าการไตขอได้เจอโดยกว่าพนักงาน,นทา่านเดนอดเช่นเดียวกับกระดองเดือ เรีนรอบพระธานกวายคารวาะขอเรียนเชิญนสสายสมชายขันเทีใหญ่นาโยกองค์การบริหารส่วนตำบล่อดชุดอาเปิดรวยถวายพระพร้าพระองค์แทิชื่อทะลัพระบาทสเมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระราชพิตรี ขอได้เชิญรองประธานขวัยสารว่านายนัทพงศ์เชิญเหมือนกันตำแหน่งกรรจารตุาเปิดตัวถวายพระพรหน้าพระประมุทยปาชิรสมเด็พระน่ายเก้าศริพระประมุขราชกิจนาพระบรมราชชนกพันีหลวง ทุกท่านว่านโมสามจบพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามนะครับเอเตมยัมพันเต โกีรพหชริพุพตัมปีตังหะวันต,ตนังตรังนักฉามาธรรมัญจาพิขุสังคัญจาพุทธมามะกาติโนสังโคทาเลตุ ข้าแต่พระสม์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นแม้เสด็จปฏิบิติธารไปนานแล้วกลับถึงพระธรรมและพระสองว่าเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกการสงฆ์ตขอพระสงฆ์โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่าเป็นพุทธมามกากผู้ถือภาครสนะไรเป็นสรณะตลอดชีวิตมักจงดูรณาหาย ติภระเดชะหาปัญจสีรานิยาจามาภูติย so ัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาหายาติสระเดชะหาปัญจสีรานิยาจามาตัติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาหายา ิสระเนนะะหปัญจสีรานิยาจามาภะวโตอรหะโตตัมมสัมพุทตะนโมตะภะวะโตอระหโตสัมมาสัมพุทตะนโมตภะวโตอรหโตสัมมาสัมพุทตา นะโมตัสสะะกาวโตอรหัโตสัมมาสัมพุทตะนะโมตัสสะสคะวโตอรหะโตสัมมาสัมพุทสะนัมตะระนังขจามิพุทธังสรดังขจามินัมตะระังขจามิธรรมสรดังขจามิ สัมขังสระนงคัจามิธุติยมีสังสรณังคัจามิธุติยมทธรรมสรณนงคัจามิธุติยมีธรามสรณั้คัจามิ ทุติังาสารนขจามิทุตยมปิสังสารนาคขจามิพยมปิสังขางสารนามขจามิ ตสัสยามปิดสังคังสรนังขจามีทะน,นัละมะนังิกอา,ามะพันเตนาติปะกาัสมณีติอาปะลงังมุจปิยาใิปาดาสิปาตาเวระมณีสิ้าปะทังสมาทิยามิ